สวัสดีค่ะเพื่อนๆขานะคะโอ้ไม่ได้อัดวิดีโอยาวลง หลายวันแล้วเนาะ นะคะ ยากหลายค่ะสวัสดีเช้าสดใสค่ะเช้าทำงานเนาะ เช้าทำงาน ทั้งทำงานทั้งขายของนะคะเพื่อนๆขาพักไม่ได้ค่ะเป็นคนมักม่วนมาขายของนะคะ แพ็คของด้วยคุยไปด้วยนะคะ นะคะกินมาม่านะเช้านี้ กินมาม่านะคะยุ่งอยู่กับการแพ็คของเนาะ แพ็คของขายนะคะนี่ปลาหมึกปลาหวานนะคะ แพ็คของขายเป็นยังไงกันเนี่ยเนาะเครื่องไม้เครื่องมือได้รับกันไหมคะ เป็นแม่ค้านะคะวันนี้นะคะเป็นแม่ค้ามาหลายวันแล้วเนาะใกล้ปีใหม่นะคะออเดอร์นะคะออเดอร์ในการ สั่งเนาะผู้ใดก็สั่งกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ สั่งกลับบ้านแต่ชุดเห็ดแค่ถุงละ100อันนี้ถุงละ110 บาทเนาะนะคะ เราทำแบบผู้ใดอยากฝากผู้เฒ่าถุงสองถุงยังสิยิบให้คุณละถุงละถุงยังสิเลยนะอันนี้คือปลาหวานนะคะปลาหวานญี่ปุ่นเนาะอันนี้เนาะเราไม่ได้โรยงานะคะอันนี้นะคะเจ้าประจำค่ะอร่อยมากนะคะ นี่ปลาหวานนะคะ แพ็คของแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆขานะคะเลยไม่ได้ ทักทายเลยนะคะเช้านี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะก็เลย เข้ามาลงคลิปก่อนเนาะโอ้ยผู้ใดเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เป็นแม่ค้านะคะมักขายของเนาะหยุดไม่ได้นะคะเป็นถ้าเราชอบอะไรแล้วเราก็ทำอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกแกะตาเนาะ หมึกแกะตานะคะเราออกจากห้องเย็นเนาะมันก็เลยยังนี่อยู่นะคะ นี่เป็นหมึกแกะตาเนาะ อันนี้ก็ถุงละ200นะคะเพื่อนๆค่ะ เราทำไม่แพงนะคะ เราดูกำลังซื้อก่อนนะคะเพราะว่ากำลังซื้อไม่มีค่อยมีเนาะนะคะ ก็ทำถุงละ100 200นะคะขายเพื่อนๆนะคะเพื่อจะไปฝากผู้เฒ่าเนาะอยู่บ้านเนาะนะคะ ไปฝากคนเฒ่าคนแก่นะคะเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมนะคะอันนี้ถุงละ200เนาะนะคะ บางคนบอกโอ้จะแม่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ว่าซั่นบ่เฮ็ดจังได๋เนาะ รายจ่ายหลายคือหยังนี่ บ่ขยันก็ไม่ขยันก็อยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อันนี้เป็น หมึกเอนะคะหมึกเอผ่าเนาะนะคะ อันนี้ชุดก็ทำถุงละ200 200นะอันนี้240 บาทนะคะ เห็นไหม นะคะ ง่ายนะคะการทำคลิปของชุดเนาะส่วนมากจะแพ็คของขายของอันนี้แหละค่ะ นะคะหลายๆคนนะคะมีช่องทางแล้วนะคะก็ทำได้ทำเหมือนชุดได้นะคะอย่างเรามีช่องทางเป็นช่องของตัวเองแล้วโปรโมทในช่องของเราเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆขานะคะเป็นอะไรที่ไม่ยากเนาะนะคะ ประกรรมเนาะ บางทีก็ลงตลาดนัดค่ะขยันเนาะหยุดบ่ได้ <laughs> สู้ๆล่ะค่ะสู้ๆกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ จะสั่งจองเนาะแต่ตอนนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะชุดไม่รู้ว่าชุดจะส่งทันหรือเปล่านะคะ ก็ ถ้าใครสนใจเนาะก็ ทักแชทแล้วกันนะคะ ถ้าชุดส่งทันชุดก็จะส่งเนาะแต่ถ้าชุดส่งไม่ทันชุดก็ ขอเลื่อนหลังปีใหม่แล้วกันแต่หลาย ๆ คนเขาก็อยากกินปีใหม่แล้วค่ะ ช่วงปีใหม่เนาะ ปีใหม่มัน นี่เนาะ นี่ค่ะเอผ่า ถุงละ240นะคะอันนี้นะคะ อัดแน่นเต็มถุงเลยนะขอบอกนะคะ ขยันไม่อดตายเนาะนะคะ แต่มันก็สิเมื่อยก่อนนี่แหละค่ะนี่เห็นไหมหมึกเอ เออันนี้หมึกแกะตานะคะ ออเดอร์เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหวานนะคะหมึกเอนะคะ ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่เนาะหมึกไข่นะคะ ที่ใครสั่งเข้ามาก็ ราคาค่อนข้างที่จะแรงอะนะแรงมากแล้วก็ สงสารผู้ซื้อเนาะเราก็ <laughs> ไม่เอามาขายดีกว่ามันแรงมากนะคะหาราคาที่แบบย่อมเยากันเองดีกว่านะคะ ที่มาขายเพื่อนๆเนาะนะคะ เห็นไหมง่ายไหมการทำคลิปของชุดนะคะ ช่องทางเนาะ ช่องทางการทำเงินของชุดก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆขานะคะ เพียงแค่นะคะ ขายของไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เพื่อนๆขา นะคะปลาหวาน เดี๋ยวขอมัดก่อนนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปเลยขออนุญาตลงคลิปหน่อยแล้วกันนะคะ แพ็คของขายของลงคลิปไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า บ่ว่างเลยค่ะนะคะ ถ้าขายของแล้วนะคะ จะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะกลางวันก็เดี๋ยวจะทยอยเนาะ คลิปสั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนาะมันทำง่ายเนาะคลิปสั้นเนาะก็จะทยอยลงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมปลาหวานนะคะ นี่หมึกเอนะคะนี่เราอยู่ในห้องเย็นตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะหมึกเราจะได้สดเราก็ใส่นะคะตากแห้งแล้วก็มาใส่ ช่องเย็นไว้นะคะ นะคะ ใครสนใจนะคะทักแชทนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะส่งทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าชุดว่างอีกทีก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ว่าที่โรงงานเนาะชุดก็จะแพ็คตอนเช้าแล้วก็มาส่งอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ มักหาเงินเนาะนะคะ บ่รวยหรอกค่ะ <laughs> 5 บาท10 บาทค่ะกำไรค่ะ เดี๋ยวขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนจ้า